ภาวนาเวราหุกาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาราปาราวัจเจกานัน ยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส สัมปติสิทธิยาตานังตถาปุสัจจายสีรังราคังสัพพะสาภาวนาเวราหุกาจันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาราปาราวัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเจนะรักขังพันธามิสัพพะโส วันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
สงสารกำนันผู้เอามาเนี่ยกำนันปรารถนาดีน่ะ ไปเก็บเด็กที่เร่ร่อนสัญจรอยู่ลุมเหมียนเนี่ยสงสาร หลวงพ่อก็สงสารเหมือนกันเนี่ยกำนันเพิ่นมีเมตตาเนี่ย เพิ่นเอามาเนี่ยมาฝากไว้เนี่ย ฝากตอนนั้นก็บ่แม่นกำนันหลวงพ่อบ่รับ เนี่ยเอามาเนี่ยเห็นไหมพอเรียนป.2 เนี่ยแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นการลงโทษไม่มีอะไรเป็นปกติของพระอยู่แล้วล่ะ ไม่มีพระรูปไหนหรอกที่ไปเกลียดชังลูกศิษย์ลูกหาจะไปรุนแรงเนี่ยนะ มีแค่นั้น ผมไม่รู้ไงเรื่องพวดแพ้สันเทพมันว่าเป็นศึกษาปกครองหลวงพ่อรักษาศาสนา หลวงพ่อสงสารศาสนา เมื่อเช้านี้หลวงพ่อก็บอกนี่โยม เนี่ยสีหาก็รู้อยู่กัน ไม่ออกกูจักบ่เนี่ย เนี่ยคือมีหน่อยทั้งหมดเนี่ยไปฉันในบ้านหลวงพ่อเนี่ยพวกนี้บ่ได้ไปเปียงไม่ไปทำวัด เนี่ยนี่ก็ไม่ไปเมื่อเช้าเนี่ย โดนมาแล้วก็ยังไม่ไปเลยเนี่ยไปก็ไปหลับนี่ประมาณนี้แหละ หลักๆเนี่ยมันคืออิจฉาหลวงพ่อไง เขาก็รู้ทั่วโลกกันที่ว่าหลวงพ่อเป็นคนยังไงเนี่ย หลวงพ่อเป็นคนเอาจริงเอาจังนะทุกเรื่องนะที่ว่าเนี่ยนะ มองจุดที่เกิดเหตุหลวงพ่อ คิดได้เลยเนี่ยเอาไปด้วยในวันนั้นไปแจกของเนี่ยนั่งหลวงพ่อเนี่ย เอาแต่หลวงพ่อเบื่อมันเกลียดมัน ไม่แล้วจะเอาไปทำไมล่ะ เอาไปแจกของช่วยหลวงพ่อทั้งวันเลยวันนั้นเนี่ยแม่นวะเนี่ย ตบกับว่าได้ตบแห้งอย่างดอกเนี่ยตบข้อนี่ เห็ดงงๆปกติหลวงพ่อซื้อๆคือจัง นักข่าวว่านี่ละ ผู้ใดมากกันสมกกันเนี่ยเนี่ยหลวงพ่อเห็ดไปสำนันละมันนั่นดอก จะไปโหดลายทะลุนี่อย่างด้วยนี่ เลี้ยงไว้ซื้อๆนี่ เนี่ย กันเราตามนี้ ตายตะโดนแล้วสิบจิตคุกตะโดนแล้วอย่างนี้บ่ต้องบอกอย่างนั้นเห็นว่าเนี่ยเน้นนี่ หลวงพ่อสงสารแกด้วย เร่ร่อนสัญจรมา สงสารกำนันผู้มันว่าฝากด้วยรับไว้ด้วยความเมตตาว่าหน้านี้ จับสิกสี่หาไล่พวกมันคล้ายๆกันเนี่ย ทั้งยาเสพติดทั้งเมย์ทั้งหมู